สวัสดีครับผม สวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม วันนี้เราก็มาอัปเดตคลิปกันอีกทีหนึ่งนะ คลิปนี้ทำง่ายๆนะ ใช้หลักหน่วยทำเหมือนกันนะ ตั้งทางนี้ 6 หลัก 6 ตัว 6 ตัวเลขนะ ทางนี้ 6 ตัวเลข กลุ่มละ 2 ตัวเลขนะ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะฮะ 3 กลุ่มรวมเป็น 6 กลุ่ม บอกพูดยังไงก็ไม่เข้าใจนะ ตามปลายปากกากันดีกว่านะ ว่าจะได้เลขตัวไหนมา เดี๋ยวให้ผมปรับหน้าจอก่อนนะฮะ ยังไงก็คงยังหนาวเหมือนเดิมนะ อากาศหนาวมากๆมาเลย เรามาดูกันนะ 17 01 69 นะ อ้าว หัวยังไม่จัวชื่อเลยว่าชื่ออะไรนะ ทำกันไปก่อนนะ ใช้หลักหน่วยทำเหมือนกันนะ แบ่งกลุ่มเป็นกลุ่มๆนะ เอาขยายดีกว่าถึงจะเห็นชัด เอาสัก 1 2 3 4 งวดนะ ทวนให้ 3 งวด 5 6 7 8 เดี๋ยวขออนุญาตสีแดงเขียนนะ 90 12 3 4 5 6 เรามาดูว่าตัวเลขที่จะมานะ 9012 เนี่ยมานะ นี่ตรงนี้จะมา 1 ตัวนะ 9012 นี่มา 1 ตัว ส่วนมากเข้า 10 หน่วยได้นะ 9012 เวลาจับก็จับนี่ 12 นี่ใส่ 78 ใส่กับ 56 นะฮะ มันออก52อยู่ตรงนี้นี่เห็นไหม52อยู่มุมนี้ เราจับเลยนะ17 18 27 28 15 16 25 26นะ เรามาดูต่อกันดีกว่านะ หลักหน่วย2นะ2 3 4 5สีแดงนะ6 7 8 9นี่จะต้องมานะ0 1 2 3 4ตัวนี้จะต้องมานะจับไว้ก่อน สีน้ำเงินครอบไว้ก่อนนะ6 7 8 9เอาตรงนี้นะเอา8 9นี่ ใส่4 5นี่จับอย่างนี้8 4 8 5 9 4 9 5จับใส่ลงมาข้างล่างนะ8 2 8 3 9 2 9 3เห็นไหมเห็นไหม มันเข้าอยู่ที่95นะฮะ อ่ะ95ก็ทำเหมือนกันนะ หลักหน่วยมาเลยนะ5 5 6 7 8 9 0อ้าวสีแดง ลงไปซะแล้วลืมไปซะแล้ว ต่อไปสีน้ำเงิน3 4 5 6ออก706นะ เนี่ยเอาตัวนี้เลยนะ จับนะ17 18 27 28 15 16 25 26ไปเข้าล่างนะ16มุมนี้ แต่ถ้ามาจับฝั่งนี้ก็ เข้าบนได้เหมือนกันนะ นี่จับเดี๋ยวจับลองดูนะ มุมนี้มุมนี้95 96นี่นะนี่นะ95 96 05 06 93 94 03 04 เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะชุดเมื่อกี้8ตัว เรามาดูว่านี้นะ จะเดินที่ตัวไหน ใช้หลักหน่วยนะ6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7เดี๋ยวจับให้ดูหมดเลยนะ นี่ต้องมานะ01ใส่67 06 07 16 17 04 05 14 15เราจะใช้วิธีคัดเอานะ นี่จับทางนี้ จับมุมนี้นะ23ก็ไป89 28 29 38 39 26 27 36 37จะมาตัวไหน ชอบตัวไหนชอบตัวไหนนะ ถ้าฝั่งนี้นะหลักหนึ่งชอบ17 39มีนะนี่ชอบนะ38 39ชอบ37นะ27นะ เด่นเด่นไม่กี่ตัวนะ17 38 39 27 37ระบุเม็ดเดียวไม่ได้นะ ชุดนี้เหมือนกันนะชุดแรกๆนะ เข้าตัวกลับนะ27 28 17 18 15 16 25 26เป็นตัวกลับนะ ที่มันเข้า 52 กับ 22 เลขล่าง 22 ตรงนี้นะ เลขล่างติด2เลขบนก็ติด2สำหรับงวดนี้ก็ ยังอยู่ในชุดใหญ่อยู่เหมือนเดิมนะ8 16 16 ชุด จับทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวา 06 07 16 17 04 05 14 15 28 29 38 39 26 27 36 37จับดีๆก็ได้5ตัว17 38 39 27 37จะมาตัวไหน ห้าตัวนี่ ชอบว่า17กับ39นะ37ประมาณนี้นะ หมดเวลาพอดีอำลาพาจากนะ10 นาทีไปแล้วไปแล้วไปแล้ว